นี่ก็ TikTok ผมนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย สาระความรู้และความบันเทิง เพียบเหมือนเดิม แอดกันเข้าไปได้เลยครับ
ชาวลัคนาราศีกุมนะครับกับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นนะครับดาวพฤหัสเองเนี่ย ยังคง อยู่ในเรือนการเงินของคุณได้เกษตราธิบดีดาวพฤหัสมาจากเรือนลาภะด้วย นะแล้วก็สัปดาห์หน้านี้นะครับดูเหมือนกับว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกุมนั้น จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียว โดยเฉพาะในวันอังคารและวันพุธ น่าจะมีอะไรดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามา ดีประการที่หนึ่งอาจจะหมายถึงโชคลาภหรือ เอ่อมีข่าวดีต่างๆในเรื่องการเงินก็เป็นไปได้ วันจันทร์นะครับเปิดมาวันจันทร์เป็นวันที่ไม่ดีนักเป็นวันที่จุกจิกหงุดหงิดอารมณ์ไม่ค่อยดีขับรถขับราต้องระวังนะ แล้วก็อย่าไปมีปากเสียงกับใครนะครับในวันจันทร์นะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ วันอังคารวันพุธนะครับวันอังคารวันพุธ เป็นสองวันที่จะมีโชคดีในเรื่องการเงิน ติดต่อการเงินการทองเรื่องเงินเรื่องทองนั้นมีความสำเร็จนะครับ วันพฤหัสจะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวเรื่องของงานเล็กน้อยงานทำให้หงุดหงิดงานทำให้อารมณ์เสียอยู่บ้าง วันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์สามวันนี้ดีรวดเลย แต่ก็เป็นวันแห่งการจับจ่ายใช้สอย แต่ก็จะมีความสำเร็จด้วยงานยังดีอยู่นะครับความคิดริเริ่มใหม่ๆน่าจะทำออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้อย่างดี ดีในประการที่สองตรงนี้นะครับอยู่บนเงื่อนไขที่ว่า ดาวที่มีการโคจรตรงนี้ของชาวลัคนาราศีกุมนั้นดาวอาทิตย์เล็งลัคนาราศีกุมอยู่อาทิตย์เล็งลัคเนี่ยได้เกษตราธิบดีด้วย ได้ปัญจมหาบุรุษโยกตามโหราศาสตร์พระตาฮินดูนะครับโหราศาสตร์ชั้นสูง ก็นำมาซึ่งความสำเร็จต่างๆให้กับชาวลัคนาราศีกุม <coughs> ต้องบอกว่าทั้งงานทั้งชื่อเสียงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียว แต่ก็มีดาวอีกสองดวงนะครับที่ไปอยู่ในเรือนอาริแล้วก็เรือนมรณะนะชาวกุมต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจานิดหนึ่ง ดาวพุธเดินแบบนี้อย่าไปพูดจาซีซัวกับใครอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ใครโดยไม่จำเป็น อะไรที่ไม่ใช่เรื่องก็ไม่ต้องไปออกความเห็น นะครับนอกจากไม่ได้ส่งผลดีแล้วกลับทำให้ตัวเองยุ่งยากใจภายหลังต้องระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกความเห็นในเรื่องของงานการวิพากษ์วิจารณ์ตัวบุคคล การพูดถึงบุคคลที่สามโดยที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณมากนักอย่าไปเสือกวิจารณ์ใครมากนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวคู่ครองอยู่ในตำแหน่งที่ดีน่าจะมีลาภมีโชคคู่ครองนำสิ่งที่ดีมาให้ แต่ตัวคุณเองนี่แหละครับไอ้ดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นตัวแทนความรักเหมือนกันมันไปเดินอยู่ในเรือนอาริแต่ก็เป็นราชาโชคนะ ต้องระมัดระวังการแสดงออกในเรื่องของอารมณ์กับคนรักคู่ครอง นะครับบางทีชาวกุมเป็นคนที่อารมณ์แน่เอาแน่เอานอนไม่ได้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันก็ทำให้จุกจิกและหงุดหงิดอยู่บ้างก็ ยังไงก็ต้อง control อารมณ์ของตัวเองให้ดีแต่ดวงความรักโดยรวมๆนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนโสดน่าจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกัน แต่ถูกใจกันอยู่บนเงื่อนไขที่ไม่ต้องไปบอกใครนะชาวกุมเพราะว่ามากคนมากความมากเรื่องบางทีมันเสือกชอบเอาเรื่องของเราไปพูดพูดแล้วไปปฏิปต่อทำให้บางทีคนเขาเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย ก็พยากรณ์ให้ชาวกุมได้ฟังกันชัดๆว่า ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าย้ำนะย้ำ การเงินดีขอให้โชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล